วิธีการใช้งานฟิลเตอร์บนแอปพลิเคชัน แฟร์ดี ที่ช่วยให้คุณค้นหาแพ็กเกจที่ต้องการได้รวดเร็วขึ้น ตรงกับความต้องการมากขึ้น
1. ไปที่หน้าแรกกดเช็คเบี้ย จากนั้นกดเช็คเบี้ยประกันรถ และเช็คเบี้ยงานใหม่ 2. เลือกยี่ห้อรถยนต์ ประเภทประกัน ปี รุ่นรถยนต์ จังหวัด รหัสรถ ทุนประกันเดิม จากนั้นกดออกใบเสนอราคา 3. กดไปที่ตัวกรอง จากนั้นระบบจะแสดงตัวกรองทั้งหมด ท่านสามารถเลือกรายละเอียดตัวกรองที่ท่านต้องการ และระบบจะแสดงข้อมูลเฉพาะที่ตรงกับสิ่งที่เลือกไว้ เช่น บริษัทประกัน รูปแบบกรมธรรม์ ค่าเสียหายส่วนแรก วิธีการตรวจสภาพรถ แล้วกดตกลง เพียงเท่านี้ระบบก็จะแสดงแพ็กเกจที่ตรงกับความต้องการของคุณ สามารถดูรายละเอียดแพ็กเกจที่ตรงใจได้เลย